ตลาดค่ะตลาดเดี๋ยวพาไปดูตลาด อันนี้ตลาดซอยบัวขาวนะคะ ไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้าง
ดัดมันได้ดัดมันได้เป็นเด็ก ดัดยังไง ดัด จับมันขึ้นนะ
สินค้าหลากหลายมากๆค่ะ
900เนาะ มาแต่ไหนแต่ไรเนาะ มานานแล้ว
ของเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วดูบรรยากาศ จริงๆเสื้อผ้ามือสองนี่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นก็ได้สินค้าดีนะคะแล้วก็ไปแช่น้ำยาพอเราแช่น้ำยาเสร็จแล้วเรียบร้อย แช่ไฮเตอร์สำหรับผ้าสีนะคะ มันก็จะฆ่าเชื้อไปด้วยนะคะไฮเตอร์สำหรับผ้าสี เด็ดตออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ว่าขายอะไรกันบ้าง เนื่องจากมันกว้างนะคะทุกคนมันกว้างมากๆไม่รู้จะเดินไปไหน เดี๋ยวพาเดินดู นิดหน่อยก่อนที่เราจะ หมดเวลา นะคะ มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลย ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่20 บาทขึ้นไปนะคะ ก็เราเลือกดูเอา มีตั้งแต่20 บาทขึ้นไป นะคะ ถ้าเกิดเรา เลือกถูกตาดีเราก็จะได้สินค้าดีของดี นะคะ ก็ลองเลือกดู เลือกสนุกสนุกค่ะทุกคน ขายเต็มเลย ค่ะ40 บาทก็มี80 บาทก็มี40 60ประมาณนี้ค่ะ นะคะราคานี้เลยประมาณนี้แหละทั่วไป นะคะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน เล็บเพิ่งพักเล็บอะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราเราเพิ่งเอาเล็บออก วันนี้ก็คงยังไม่ทำเล็บหรอก เพราะว่าทำบ่อยแล้วก็ไม่เคยเอาออกเลย ช่างเขาก็เลยแนะนำว่า อยากให้หยุดสักพักหนึ่ง พัก ของขายเยอะมากๆค่ะ เต็มไปหมด ไม่รู้จะไปฝั่งไหนดีมันมีหลายราคานะคะทุกคน อย่างกางเกงสวยๆอย่างเงี้ยเยอะแยะเห็นไหม กางเกงสวยๆมีเยอะ อันนี้ก็จะเป็น เดรสสีดำ อันนี้จะเป็นผ้าสีขาว อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารค่ะ โซนอาหาร แต่เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาม่า ใช่เจ้านั้นหรือเปล่าอันนี้เจ้านี้ขายอะไร คนละเจ้าคนละเจ้า อันนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บ อันนี้ ร้านขายกล้วย กล้วยสวยมากๆแต่40 บาท สวยนะ ลูกใหญ่
ไม่ว่า